ปั๊มห้าแรงม้านะครับ เป็นปั๊มอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาดห้าแรงม้า สองคูณสองนิ้วนะครับ ท่อดูดท่อส่งสองนิ้ว ขยายท่อดูดท่อส่งสามนิ้วครับ ทำงานนิ่มมากนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ใช้อินเวอร์เตอร์สามร้อยแปดสิบโวลต์ นะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านอยู่ นะครับ แล้วก็ใช้ไดโอด สองตัวนะครับ ซีกบนกับซีกล่างนะครับ rectify ซีกบนซีกล่างก็ได้หกร้อยโวลต์นะครับ หกร้อยโวลต์ ดี ซี ก็เข้าอินเวอร์เตอร์ครับ เอ ครับ ก็อินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นตัวนี้ฮะตัวเดียวกัน สี่กิโลวัตต์นะครับ สามเฟส สามร้อยแปดสิบโวลต์ ก็แผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ถึง ห้าร้อย วัตต์เลยนะครับ อ่า สิบหก แผงถึง สิบแปด แผง เพราะว่าถ้าผสม สิบแปด แผงเหมาะนะครับ นี่นะครับผม แรงดัน ดี ซี ครับครับ ไม่เกิน แรงดัน ดี ซี ไม่เกิน เก้าร้อย โวลต์ครับ ตัวเปล่า แปดพันหกร้อย นะครับผม ลงตู้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ